เดี๋ยวนั่งให้ยายดูก่อนว่ามันโอเค เอาน้องเพชรงั้นเอาโทรศัพท์มาให้ยายเลยค่ะไม่ต้องเล่นเลยถ้าน้องเพชรร้องไห้อ่ะ น้องเพชรทำไมไม่นิ่งล่ะลูกนิ่งก่อน เนี่ย นี่สวยแล้วว่ะ สวยแล้วสวยแล้วค่ะ โอเคไหมคะสวยแล้วค่ะ อุ้ยเก่ง
มาลงน้ำไปเลย
ไหวให้ยายลงน้ำทำไมไปเล่นน้ำกับยายไหมล่ะ เอาไหม เอาเล่นน้ำกันเนาะ เล่นน้ำอุ้ยมันแดดอยู่ เดี๋ยวให้มันร่มๆก่อน ตรงนี้มันต้องไม่แดด มีตรงเนี้ย มันเพิ่งอยู่ตรงเนี้ย อ่ะแป๊บนึงค่ะ ฮัดดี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  Happy birthday to you โอเคเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะเรียบร้อย เรียบร้อยหมดแป้งป๋องหนึ่งนะคะ เอายืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้นยายจะซักให้ ยายจะปั่นให้ เรียบร้อยหมดแล้ว ไหนไหน โอ้จะแหงดอีหยังเนาะไม่ไง เจ้าแหงดอีหยังไม่ไง พี่พลอยให้ตัดซะโดยดีเลย ไหนไหนยายดูสิคะ ว้า โอ้ย เอาใหม่ น้องเพชรไม่งอแงค่ะโอเคไหม มันเสร็จแล้วไงยายให้ดูก่อนว่าสวยไป โอเคได้ได้ได้ อ่ะเสร็จแล้วค่ะขอบคุณค่ะคุณยายก่อนเอาขอบคุณค่ะคุณยายก่อน ขอบคุณค่ะ ชุบอุ๊บอุ้ย <laughs> ทางนี้ทางนี้ค่ะ ใครปิดอ่ะ
มาใครขวาเลย
ข้างขวาทางนี้
มาขวา
<laughs> แป๊บหนึ่งนะคะ ไปค่ะ
ลูก อ่า
เรียกทำนม
ฮะ
<laughs> ดูพ่อทำไมข้างซ้ายมันสูงกว่าข้างขวา เด็กสูงไหม
ข้างซ้ายสูงกว่าหน่อยนึงเอาให้พี่ก่อนพี่ก่อน เดี๋ยวตาทำให้
ข้างซ้ายสูง
เฮ้ย กดนมเลยกันนะ
โอ้โหพี่ น้องเพชรไหนพี่พลอย พี่พลอยดูสิลูก โอ้โห แต่ว่าจะได้เล็มอยู่ เล็มให้อยู่ เพราะว่าเขาบ้านในนั่นไปเลย <laughs> นี่จะเอานอนแล้วค่ะนี่จะเอากินนมแล้วจะให้เลิกเล่นแล้วก็จะเอานอนแล้วค่ะ ตอนนี้ <laughs> หนักปะแป้ง อันร้านเสริมสวยร้านนี้หนักแป้งนะคะ
เรียกมันเปิดตัดก้อนหลานมัน
ต่อไปก็จะเป็นตาเล่ เดี๋ยวจะเป็นทวดได้ป่ะนี่ ให้ทวดตื่นก่อน เมื่อวานซื้อไอ้แบตเตอเลี่ยนมาจากโฮมโปรอยู่ จะมาตัดให้ทวดนะคะ โดดีโดดีนะดีโดโดดีโดดีโดดาดาโดโดดี คุณตาจ๋า